แก๊งมิจฉาชีพนำแบงค์ปลอมออกตระเวนซื้อของเสียหายกว่า 20 ราย วันนี้ 10 มิถุนายน 66 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในช่วงเวลา 3:30 น.ถึง 6 น.เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ภูเขียวได้รับแจ้งจากกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าในตลาดสดภูเขียวว่ามีผู้นำแบงค์ปลอมมาจับจ่ายซื้อของในพื้นที่อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิเบื้องต้นมีผู้ทยอยเข้าแจ้งความแล้วซึ่งคาดจะมีผู้เดือดร้อนไม่ต่ำกว่า 20 รายผู้สื่อข่าวลงพื้นที่สอบถามกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าภายในตลาดสดเทศบาลตำบลภูเขียวซึ่งตั้งอยู่ตรงข้ามกับสภ.ภูเขียวเพียงฝั่งถนนเท่านั้น สอบถามพ่อค้านับ10 รายได้พูดและเล่าให้ฟังเป็นเสียงเดียวกันว่าคนร้ายเข้ามาในพื้นที่น่าจะใช้รถคันเดียวกันจากนั้นน่าจะกระจายออกซื้อของตามตลาดทำทีมาซื้อของโดยใช้แบงค์500และแบงค์พันบวกกับช่วงนั้นเป็นช่วงเช้ามืดจึงทำให้พ่อค้าแม่ค้ามองไม่ชัดเจนว่าแบงค์ของจริงหรือของปลอม พ่อค้าขายไก่สดรายหนึ่งในตลาดสดภูเขียวบอกว่าตอนเช้ามืดที่ผ่านมามีคนเข้ามาซื้อของกันอย่างหนาแน่นเหมือนทุกวันตนเองรับเงินทั้งแบงค์ร้อยแบงค์500ไม่ทราบว่ารับมาจากใครบ้างในช่วงสายที่ผ่านมาตนเองนำเงินออกมาตรวจเช็คและนับจำนวนเงินตามปกติพบมีแบงค์500 หนึ่งฉบับที่เปียกน้ำแล้วสีตกตนเองจึงรีบบอกให้พ่อค้าแม่ค้าในตลาดมาเช็คดูพบว่ามีแม่ค้าได้แบงค์ปลอมไปแล้วกว่า 20 ราย
มาก็ประมาณตี 2หรือตี 3เนาะค่ะเนาะ
อืม
แต่บ่รู้ก็บ่เอะใจเพราะว่าอย่างมันบ่เคยมีนะคะ
อืม
เออบ่เคยมี
อ่ะโดนไปจากใบครับ
สองใบจ้ะ
โอ้ โดนไปจากใบครับน่ะ
ใบนี้ครับ
โอ้มาซื้อแต่เช้าสิครับ
ครับมันจะเข้า
โอ้ตอนนี้ได้เอาไปให้ตำรวจแจ้งความไว้แล้ว แล้วเรามารู้อีกทีเรารู้
มารู้อีกทีหนึ่งตอนเอาเงินมานับ มาดูแฟนเอาตังใส่ผ้ากันเปื้อนอย่างเงี้ยพอดีมันโดนน้ำมันก็เลยออกเป็น
เออ
สีอย่าง
โดนน้ำแล้วออก
ขณะนี้ทางด้านร้อยตำรวจโทปฏิภาณพลโคตรรองสารวัตรสอบสวนสภ.ภูเขียวหลังรับแจ้งความแล้วสอบสวนผู้เสียหายทั้งหมดจะได้ลงพื้นที่หาหลักฐานของคนร้ายแก๊งแบงค์ปลอมกลุ่มนี้ โดยตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดภายในตลาดและจุดต่างๆในพื้นที่เพื่อนำกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปซึ่งไม่นานจากนั้นยังมีกลุ่มแม่ค้าได้แชร์เตือนภัยไปยังสื่อโซเชียล จนพบว่ามีกลุ่มมิจฉาชีพออกซื้อของตามร้านค้าริมทางเหตุเกิดที่บ้านนาคันหักโดยใช้รถเก๋งสีแดงจอดซื้อของกับรถพ่วงขายกับข้าวและใช้แบงค์ปลอมหลังซื้อของเสร็จแล้วรีบขึ้นรถไปแม่ค้ารู้ตัวเรียกไว้ไม่ทันจึงอยากให้ช่วยกันระวังมิจฉาชีพรายนี้ขับรถมุ่งหน้าเข้าไปทางชัยภูมิแบงค์ปลอมสีม่วงเข้มขนาดเล็กกว่าหมึกสีเพี้ยนจับดูก็รู้ว่าต่างกันมากด้วย ทีมข่าวภูเขียวถ่ายภาพนที นิลกลัดนักข่าวพลเมืองซีไซต์ไทย PBS รายงาน